รหัสสมาชิกครับ
หกเก้าหกค่ะ นี่ค่ะ
เช่าเยอะนะครับเนี่ยจ้างหมดแล้ว ยี่สิบบาทครับผม ขอบคุณครับ เฮ้ยอีฟ มึงเห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ป่าวะ
เอ็นกูอ่านตูนอยู่
ไอ้เชี่ยมึงอ่านการ์ตูนอย่างเดียวอะ
เอ้าไอ้เหี้ย ก็กูอยู่ร้านการ์ตูนให้กูอ่านอะไรอ่ะ มึงชอบเขาเหรอ
เฮ้ย
จีบดิ
เฮ้ยกูไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอกกูแค่
แหมแหมแหมเหี้ยไม่คิดถึงขั้นนั้นเห็นลุก ขึ้นมองตาม คิดจีบดิอย่าไปคิดมาก เอาน่าเดี๋ยวโดนหมาฆ่าไปแดกนะเว้ย ทีนี้มึงก็คงรู้นะว่ามึงต้องทำยังไง เงียบเลย เฮ้ยตั้ม อย่างน้อยนะเว้ย อกหักอ่ะ ก็ยังดีกว่ารักไม่เป็นนะเว้ย และที่สำคัญเว้ยตั้ม สำคัญที่สุดเลย มึงก็ยังมีกูอยู่เว้ย ตั้ม กูรักมึงว่ะ
เหี้ย มึงไม่ต้องมาทำเป็นสอนกูเลยมึงมีของตัวเองก็ได้ก่อนเถอะ
อ้าวมึงนี่ มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่มีมึงไม่เห็นไม่ได้ว่ากูไม่มีนะเว้ย
อยู่ที่ไหนอะมึงเอามาโชว์ดิ
อ้าวมึงนี่มึงเคยเห็นตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่ามาโม้ดีกว่า
อ้าวมึงนี่ กูเป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วนะเว้ยกูไม่ได้โม้
เอ้ามึงนี่
เฮ้ยน้ำมันท่ากู
เออเออกูขอโทษไอ้เหี้ยเอ้าแล้วไหนอะมึงไม่เห็นเคยเล่าให้กูฟังเลย
โอ้อยากฟังไหมล่ะ
อยากดิ
จริงอะ
จริงดิ
จริงอะ
เฮ้ยเหี้ยกูไม่อยากฟังแล้วแม่
อ๋อกูล้อเล่นกูล้อเล่นอ่ะฟังนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังเห็นนะ นั่งไงดิมึงนั่งตัวไหนก็ได้เว้ยขี้เกียจเข้าไป
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
นั่งนั่งจะเล่าให้มึงฟัง
อืม
มึงนอนฟังไป ก็ ก่อนที่กูจะย้ายมาที่กรุงเทพเนี่ย ก็กูก็มีเพื่อนสนิท อยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงแต่นิสัยมันก็ไม่เหมือนผู้หญิงเท่าไหร่หรอกแบบ พูดจากวนส้นตีนเล่นก็เล่นกับผู้ชาย เออ
อืม
กูก็ไม่รู้ว่ากูรู้สึกพิเศษอะไรกับเขาหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่ากูอยู่รู้จักผู้หญิงแค่แม่กับเขาสองคนแต่มันก็ไม่ใช่หรอกไม่งั้นกูคงไม่ชอบเขามาถึงตอนเนี้ย เออ จนวันหนึ่งเว้ยกูอยากจะบอก ความรู้สึกที่อยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนกับเขาเว้ย
หึ มาบอกเพื่อนนี่มึงอยากเป็นพ่อเขาเหรอ
เออใช่เว้ยกูอยากเป็นพ่อเขาเฮ้ยไอ้บ้ากูไม่ได้อยากเป็นพ่อเขาเว้ย เดี๋ยวนะมึงมึงช่วยนั่งนิ่งๆเงียบๆแล้วก็สงบสงบฟังกูก่อนนะ
แค่พูดประโยคเดียวเอง
โอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ก็คือกูก็ตอนนั้นเลยที่กูพูดกูก็ติดติดขัดขัดอึกอักอักอะกูก็ พูดงี้เว้ยปุ้ม คือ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 ปุ้มกูกูกู อยาก เป็นแฟนแฟน
เออฮะ
กับมึง
แล้ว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 ไง
แล้วปุ้มก็พูดกับกูว่าไงรู้ไหม ปุ้มบอกว่า กูกับมึงยังเด็กอยู่ยังไม่ถึงเวลา ไอ้เหี้ยกูนึกในใจ
เขาไม่เด็ก
ไม่เห็นเกี่ยวเลย เออแล้วก็ยังย้ำกูอีกว่ากูกับมึง ยังเด็กอยู่
อืม
เออ นั่นแหละ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไง
สุดท้ายเขาบอกว่าเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาคือ เขากับกูเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาหรอก ที่จะมีใครยังไม่ถึงเวลาที่จะมีใครอ่ะเออเขาพูดอย่างเงี้ย เออแต่กูก็ดีใจนะเว้ยที่แบบ กูได้บอกเขาอ่ะอย่างน้อยกูก็รู้สึกดีที่กูได้บอกว่ากูชอบเขาอ่ะแล้วให้เขารับรู้อ่ะเออ
นี่มึงดีใจจริงๆเหรอวะ
ดีใจดิทำไมอ่ะมึงไม่ดีใจอ่ะถ้ามึงเป็นอ่ะ
เออแปลกดีว่ะ
อืม แล้วอีกไม่กี่เดือนต่อมาเว้ย ปุ้มก็
เฮ้ย กูเข้าใจว่ะ แล้วหลังจากนั้นมึงคิดยังไงวะ
กูดีใจไหมไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่แต่กูก็แอบดีใจนิดนึงแหละที่ อย่างน้อยที่ ปุ้มมีแฟนแล้วอะก็แสดงว่า ปุ้มไม่ได้เป็นเด็กแล้วเว้ย
ควายอะ
อ้าวไอสัตว์มึงด่าใครเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยใครอยากรับก็รับไปดิ
เฮ้ยแต่ อีกไม่กี่เดือนต่อมาเว้ย
มึงจะมีอีกเหรอเนี่ย
ปุ้มก็ เฮ้ยมึงฟังกูก่อนมึงนิ่งๆนิ่งๆฟังก่อน
เออ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดไปเองดิวะเฮียมึงชอบคิดไปเองอันเนี้ย เออ ก็คือกูนั่งเล่นกีตาร์อยู่ในห้องเว้ย แต่แนวแต่แนวอ่ะ แล้วทีนี้เว้ย ไอ้เหี้ยห้องข้างๆอ่ะ เปิดทีวีโคตรดังเลยสัตว์ แต่กูก็ไม่สนใจหรอกกูก็เล่นกีตาร์ของกูไปแล้วสักพักเว้ย
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
กูก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครจ้องกูอยู่ที่ปลายเตียงเว้ย คือมันห้องมันเงียบไปผิดปกติอ่ะ กูนึก รู้สึกได้อะ แล้วก็เหมือนมีคน มองกูอยู่ที่ปลายเตียงเว้ย กูก็ค่อยหยุดดีดกีตาร์เว้ย แล้วค่อยๆมองไปที่ปลายเตียง